กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ๊ดวงสิมาอัปเดตเนาะ ความคืบหน้าในส่วนของวันที่ 27 ธันวาคมนี้ หลังจากที่ทางเพจหลายๆ เพจนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเหมือนจะมีภาพหลุด คาดว่าเป็นน้องซันกับหญิงสาวปริศนาท่านหนึ่งละพี่น้อง หลายๆ เพจ หลายๆ คน หลายๆ ท่านเนาะ ต่างสงสัยไปตามๆ กันละพี่น้องว่า เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ วอนพระเอกเคลียร์ด้วย อย่ามาตั๋วแม่แพรวเด้อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง สี่หลายๆ คนหลายๆ ท่าน เพิ่นกะสิพอทราบข่าวในส่วนของตรงนี้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ทุกคนเพิ่นกะตั้งตารอในส่วนของไลฟ์ฟังความจริงจากทางคุณพ่อธนาธร สมศรี พ่อน้องซันนั่นเอง เพราะว่าทางคุณพ่อออกมายืนยันเองเลยว่า น้องซันไม่มีแฟนคนนี้ คนนี้ก็คือ FC ที่พาไปซื้อไมค์ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้ไม่ได้เป็น FC น้องแล้ว อยากฮู้อีหยัง วันที่ 27 นี้ ทางคุณพ่อได้โพสต์แจ้งแล้วพี่น้องว่า วันที่ 27 นี้มาฟังความจริงจากไลฟ์นะทุกคน ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคุณพ่อแล้วก็น้องซันกะสิออกมาแถลงเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 27 นี้พี่น้อง มาฟังกันแบบเต็มๆ นะครับ ว่าซั่นว่า ทางคุณธนาธร สมศรีเพิ่นกะได้โพสต์ไว้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ในส่วนของ FC หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้คิดเห็นกันไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ถ้าเขาสิเป็นแฟนกันอีหลีก็บ่เห็นแปลกนี่ ในเมื่อแพรวพราวกับน้องซันเนี่ย ก็แค่ทำงานร่วมกันเฉยๆ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็หมายความว่า ถ้าน้องซันสิมีแฟนอยู่แล้ว หรือจะมีผู้หญิงอื่นอยู่แล้ว มันก็ไม่เห็นแปลก เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าก็คือที่มาทำงานกับแพรวพราวเป็นการร่วมงานกันซื่อๆ ประมาณนี้นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นสิสื่อว่าแบบนี้ บางท่านก็บอกว่า แพรวพราวเขาก็บอกทุกครั้ง เขาทำให้ FC เขามีความสุข จิ้นกันไม่ได้แปลว่าต้องรักกัน เพิ่นว่า เขาบอกตลอด เข้ากลุ่มด้อม ความประสงค์ของ FC เขาพอใจที่จะจ่าย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า น้องซันเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็โสด ต่างคนต่างโสด ถ้าทางคุณแพรวพราวกับทางน้องซันจะเป็นคู่จริงกัน มันก็ไม่เห็นจะแปลก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็เข้าใจนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าทุกคนก็เคยมีอดีตผ่านมาเบิดทุกคนนั่นล่ะ ตอนนี้เฮาอยู่กับปัจจุบัน อดีตมันก็คืออดีต มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว อันใดมันบ่ดี เคยผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สื่อไว้แบบนี้ นั่นล่ะพี่น้อง บ่ว่าทางเอฟซีเนาะ เพิ่นสิสงสัยกันจั่งใดไปต่างๆ นานา ในส่วนของทางคุณพ่อน้องซันก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าน้องไม่มีแฟน คนนี้ในภาพนี้ก็คือเป็นเอฟซีที่พาไปซื้อไมค์ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้บ่ได้เป็นเอฟซีน้องแล้ว ถ้าอยากรู้อะไร 27 นี้รอฟังพี่น้อง มื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นวันที่ 27 รอติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เพิ่นสิมาไล่ชี้แจงทุกประเด็นนั่นละ ถ้าติดตามกันอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า